สวัสดีค่ะ มาเจอกับแซ่บแบบมัมอีกแล้ว อันนี้จะเป็นสวนผักนะคะ ในสวนนี้ที่ติ๊กเดินเข้ามานี่คือสวนผักค่ะ พ่อกับลูกเขาก็นั่งรอติ๊กถ่ายวิดีโอค่ะ ทุกท่านเห็นไหม นี่ค่ะ แบ่งกันกินค่ะ สองคนพ่อลูก อ๋อ <laughs> ฮัลโหล <laughs> นี่แหละค่ะ มันก็จะเป็นตรอกซอกซอยลงไปนะคะ จะเป็นอย่างนั้นเนาะ นี่ก็จะนี่เลย ดอกไม้สวยๆอีกแล้วค่ะ เนาะ อันนี้เขาจะปลูกผักนะ เห็นไหม ติ๊กก็ไม่รู้ว่าต้นอะไรนะ อ่าฮะ นี่ค่ะ ตรงนั้นก็จะเป็นดอกไม้แล้วก็ผักเห็นไหม อันนี้เขาเพิ่งเริ่มปลูกนะคะ เห็นไหม ติ๊กก็จะถ่ายให้ดูว่าในสวนสาธารณะเขาก็มีหลายๆอย่างให้เราดูนะคะ ไม่ใช่แค่ดอกไม้นะ นี่ค่ะ เห็นไหม นะคะ นี่อันนี้ก็จะเป็นดอกไม้ท้องฟ้าสดใสค่ะ เห็นไหม ต้นนี้ดอกไม้ทั้งต้นเลย เห็นไหมคุณ เขาก็จะมีที่ให้เรานั่งเล่นนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหม มันก็จะมีที่ให้เรานั่งเล่นเหมือนกันเนาะ นี่ค่ะ ตรงนี้มันเหมือนไปเป็นแกลเลอรี่สักอย่างนะ แกลเลอรี่ให้เราวาดภาพหรือเปล่า ที่เข้าไปข้างในได้นะคะ วันนี้วันหยุดเนาะ เขาไม่ได้ทำการ เขาไม่ได้ทำงานกัน นี่ค่ะ แล้วเราก็มาจบที่นี่ค่ะ สองคนพ่อลูกค่ะ เดินเข้ามาค่ะ เดินเข้ามา มันก็จะซอดนะคะ ใช้เป็นภาษาลาวนะคะ มันก็จะซอดค่ะ มันจะเป็นเหมือนกำแพงอะไรสักอย่าง เราก็จะเดินซอดมานี่นะคะ นี่ ตรงนี้เป็นน้ำที่เขาให้เอาแขนลงนะ เดี๋ยวติ๊กจะให้สามีติ๊กทำให้ดูเนาะ เดี๋ยวตรงนี้เราจะนั่งรอกันก่อน ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ เห็นไหม หันกลับมาเจอแม่กับลูกค่ะ อร่อยไหมคะ แซ่บไหม กินไอศกรีมอร่อยไหม คุณมีความรู้สึกยังไงในการมาเดินสวนครั้งนี้
ร้อน
ร้อน บ่คือมันสิฮ้อนเบิ่งแท้ค่ะ ติ๊กใส่มาสองชั้นพู้น บัดแดดออกค่ะ เห็นบ่
กินไหม ไม่ได้เลียหมดนะ
เห็นไหม มาแล้วค่ะคุณสามี You can make that, I make video for you have this.
Ja, warte.
ว่า <laughs> ว่าเถอะนะคะ
ให้กดกล้องมาหาหนู
เดี๋ยวรอแป๊บนึง อ่ะ มันไม่ได้ถ่ายไง เอา
ฮัลโหล อยากเจอเพื่อนหนูไหม บ๊อบบี้อ่ะ
บ๊อบบี้อีกแล้ว
อยากเจอบ๊อบไหม
บ๊อบบ๊อบ
บ๊อบก็คือกบอยากเจอไหม
เจอไหม น้องแฮปปี้เพื่อนแล้วตาตา
วันนี้เราไม่เจอ
Wenn ich sie weht, weht.
เวทเอ็นเวทค่ะ
ไอติมนี้อร่อยมากเลยนะคุณต้องมาลอง
อร่อยแล้วทำไมไม่หมดสักที
ฟันฉันกัดไม่ได้
ทำไมอ่ะ
มันเย็นฟันตรงนี้รับไม่ได้
มันเย็น อร่อยไหม มันเป็นวันเล็กๆน้อยๆนะวันแรงงานนะคะเราก็มาพักผ่อนกันเนาะ กับครอบครัวทีนี้มันจะมีน้ำที่เขาเหมือนใช้เอาแขนจุ่มลงไปนะเอาแขนจุ่มลงไปอย่างนี้เดี๋ยวจะให้แฟนทำให้ดูเนาะ
เวลาที่เราปวดแขนเนี่ย หนูก็จะทำเหมือนกัน
แล้วก็จะ
ถ่ายหนู
ถ่ายวิดีโอให้อ่ะหยุดไว้ก่อนเราไปถ่ายต่อตรงน้ำ มาค่ะ
Kannst ruhig mitmachen, dann stellst du dich daneben.
เนี่ยเห็น ไหม นี่นะคะ
Nein? Okay.
สามีทำให้ดูค่ะโอเค What helping in here ตาตา
The circulation of blood. Mhm.
มันจะเย็นมากเลยนะคุณเห็นไหมน้ำมันจะเย็นจริงๆเนี่ยค่ะ
Kalt.
Yeah. How long time? How minute?
40 Sekunden.
อือฮึ
40 seconds.
โคลนมากเลยนะคุณ มันเย็นมากค่ะมันเย็นมาก
Sehr kalt.
นะ
Sehr kalt.
เคจี you want to do come เราก็มาเจอดอกไม้เล็กๆนะคะดูสิ อยู่ในนี้อุ้ยสวยงามมากเลยค่ะเขาวงกต เขาวงกตค่ะเดินไปค่ะ เนี่ยเห็นไหมคุณ ดิฉันเดินเขาวงกตค่ะอ๋อตรงนั้นก็มีดอกไม้นั่นน่ะเห็นไหม มีดอกไม้ด้วย มาเดินตรงนี้ก่อนค่ะเขาวงกตค่ะ เห็นเงาฉันไหมคะ เห็นเงาในตาฉันไหมนี่ค่ะ นี่เดินมาค่ะมันจะมีแกลเลอรี่อยู่ตรงนี้นะคะ เห็นไหม เป็นแกลเลอรี่รูปภาพอย่างนั้นนะคะเราสามารถเข้าไปดูข้างในได้นะคะ เนาะ นี่ค่ะสวยงามมากเลยคุณเห็นไหม เป็นอะไรที่เป็นมุมพักผ่อนที่ดีมากเลยค่ะเห็นไหมคะ มีแกลเลอรี่ด้วยเนาะ นู่นค่ะพ่อแม่ลูกกับพ่อมาแล้ว <laughs> เห็นไหมคะเดินกำลังเดินมา เคทีไปค่ะ
เอามันนี่
อะไร
มันนี่ ฮัลโหลเพื่อนฮัลโหล
เรียบร้อยนะคะ
เอานี้ไว้ไหนอ่ะ
ไปตรงไหนต่อจ๊ะ นี่เหรอโอนเฮียโกเฮีย
Egal, wo, Hauptsache du gehst in eine Richtung.
ไปค่ะ เราไปต่อ มันเป็นแกลเลอรี่เห็นไหมเนี่ย นี่มาเนี่ย ไปค่ะ แล้วก็จะเป็นนี่ค่ะ ดอกไม้ค่ะ ดอกไม้ ดอกไม้ ไปค่ะ อันนี้คือเขาวงกตค่ะ <laughs> โน่นอีกแปลงหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดู โอเค
อยากไปเดินตรงหินอ่ะ
ไปที่ละนี่กำลังจะไปเนี่ย นี่ค่ะ เดินมาต่อ
แม่ไปตรงนั้นได้ไหมอ่ะ
ได้ไปกับพ่อ เดี๋ยวแม่ถ่ายตรงนี้ก่อน ไปค่ะ นี่ค่ะ ดอกไม้ค่ะ เห็นไหม สวยมากเลย เห็นไหมคะ ดอกไม้กำลังออกเลยคุณยุโรปนะคะ เข้าหน้าร้อนนะ ดอกไม้ทุกประเภท ก็จะฟื้นคืนชีพจากการเจอหิมะนะคะ เขาไม่ตายนะ เขาจะเป็นหัวฝังอยู่ใต้ดินนะคะ แล้วพอถึงหน้าร้อนเขาก็จะเกิดขึ้นมาใหม่นะคะ โดยที่เราไม่ต้องไปปลูกซ้ำ นอกจากว่ามันจะ ไม่สวยจริงๆนะคะ ถึงปลูกซ้ำได้ อันนี้ดอกสีม่วงค่ะ เห็นไหมคะ สีม่วงเล็กๆ ตุ้ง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 สวยไหมคะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ติ๊กด้วยนะ แล้วมาเจอกันคลิปต่อไปค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ